ยันความเผ็ดเด็ดแซ่บไม่มีแผ่ว อุ้มลักขณา นุ่งบิกินี่ตัวสีแดงกระชากใจโพสต์คำคมลงบนอินสตาแกรม Chin up and move on แซบให้คลั่งตัวมัมพร้อม move on แล้ว อุ้มลักขณา อมิตรสูญ ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอทลัคนาอัมเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ หก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยโพสต์ภาพสุดแซ่บจัดเต็มคาราเบลสวมชุดบิกินี่สีแดงแรงสามเท่า พร้อมแคปชั่นสื่อความหมาย Move on หลังจากที่สามี บอลกฤษณะ ออกมายอมรับผิด อย่างไรก็ตามสาเหตุที่สาวอุ้มออกมาโพสต์ดังกล่าวจากกรณีดราม่า บอลกฤษณะ โพสต์ยอมรับผิดทรยศเมียกับครอบครัวทั้งยังได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจออกไปอีกว่า ในวันที่ผมทำผิดทรยศต่อภรรยาและครอบครัว ผมรู้สึกว่าตัวเองเลวทรามที่สุด กลับมีหลายๆมิตรภาพที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังมีค่า และยังมีความดีอยู่บ้างขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วง ตั้งแต่วันนี้ผมจะทำเพื่อลูกๆครับ ประดุจว่าคือการชัดเจนเกี่ยวกับข่าวลือการเลิกรากันของทั้งสอง ต่อมาคุณแม่ของอุ้มลักขณา ก็สวนกลับฟาดแรงอย่าเห่าลับ หลังลั่นไม่เคยขอยืมเงินสักบาท มีแต่ให้ยืมซัดอย่าใส่ไฟใส่ร้ายคนอื่น มีแต่ให้ยืมทีละล้านสองล้านไม่แมนเลยนะเมิง